ครับก็มาเบิ่งไอ้นะครับไม้สีไม้งามๆครับของไม้โพทะเลครับ นี่ครับ ความยาวร้อยหกสิบเซนนะครับ ไม้โพทะเลนะครับ เป็นลายไม้ธรรมชาติครับ ธรรมชาติเลยนะครับสีสี ร้อยหกสิบเซนใส่ยางนะครับเส้นประมาณ นะครับเส้นใหญ่นะครับ <coughs> ความแห้งครับมักความความแห้งเร็วครับยิ่งไกลกับเป็นโพทะเลครับแล้วก็นี่ครับตรงๆก็คือ ถ่ายโซลาเซียครับ ถ่ายโซลาเซียงามๆเลยแต่พันมักครับลายใหม่นะครับนี่ประมาณนี้ เป็นรางอลูมิเนียมครับ นะครับติดลอกก็งามครับเดี๋ยวจะมักครับข้างในอัดใหม่ครับอัดใหม่เพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับ อัดใหม่เต็งข้างในครับแข็งๆยาวสูสีกันครับซ้ำๆกันครับเขาร้อยห้าห้ากับร้อยหกสิบครับ แล้วก็โซลาเซียเบิดแล้วครับ เห็ดประทันนะครับนี่โซลาเซียงามๆครับเงาๆสินะครับ แต่ก็สั่งไว้ได้ครับเห็ดตามคิวครับ โซลาเซียล่างไม้สักครับตัวแดงๆนะครับล่างไม้สัก นะครับ <coughs> ฝากผลงานกับคือนะครับโพทะเลนะครับแล้วก็มีรางอลูมิเนียมนะครับเดี๋ยวจำหน่ายให้ราคาพิเศษครับก็ สองพัน กว่านะครับ คุยอะไรครับแล้วก็มีหลายแบบนะครับอันนี้จองแล้วของ ทหารนะครับ จองไว้ครับโพทะเลนะครับ มีหลอกให้นะครับเส้นใหญ่ครับสองนิ้วครับสองนิ้วหมุนเร็วครับ ใส่เอ็นห้าสิบปอนด์ให้นะครับ ครับระบบไก่กล้องนะครับ อันนี้ไก่กล้องอันนี้สามพันน้อยๆครับ ระบบไก่กล้องครับ ใส่ยางสองเส้นนะครับ ปีกข้างเข้าใส่ยางสองเส้นครับ สามพันกว่านะครับระบบไก่กล้อง ครับสีไม้โพทะเลครับ ไม้ธรรมชาตินะครับสีไม้ ใส่นี่ลูกดอกสองเงียงนะครับ นี่ครับใส่ยาง มักแห้งมักเร็วกว่านี้ครับโพทะเลเลยครับ เดี๋ยวจะเร็วสดรัสเซียกันมาครับก็ฝากนะครับกับรางอลูมิเนียมนะครับสองพันกว่า ครับลูกดอกนะครับสร้างได้นะครับลอกก็มีนะครับบ่ว่าจะเป็นยางนะครับเสร็จแล้วเลยยาวเม็ดหนึ่ง ครับลอกนะครับลอกตัวละ <coughs> มีหลายแบบครับ บ่ว่าจะเป็นลูกดอกก็มีครับกำลังเฮ็ดอยู่ครับอันนี้ เดี๋ยวก็ไปเอามาครับ ลูกดอกยาวครับสามสิบสี่สามสิบห้าเซนนะครับสองเงียงเงียงเดียวก็มีครับสร้างได้เบิด นะครับ ไม่หวานครับบ่มียังอันนี้ให้เบิ่งก็ให้เบิ่งครับยังมีอยู่ครับ เดี๋ยวราคาพิเศษนิดๆหน่อยๆครับคุยได้ สนใจก็แอดมาครับเฟซนะครับคำปูนนะครับปัตตาโพครับ เฟซผมนะครับคำปูนปัตตาโพ เบอร์กับศูนย์แปดสี่สามสามหกหกหกหนึ่งเจ็ดครับโอเคครับ ฝากผลงานครับ เราก็ส่งไปรษณีย์ไปเบิดแล้วครับ ครับมันเป็นลายใหม่นะครับแล้วแต่คนมักตัวยาวอยู่แล้วครับร้อยหกสิบแล้ว เดี๋ยวแต่คนมักอันนี้ก็จองไว้ครับรางอลูมิเนียมครับ เวลาส่งก็ห่อทีละครับห่อ ให้กันถลอกครับ คนมักสีสันนี่สีละครับ ออกสีออก สีนะครับ งามดี อัดไม้ไว้ครับ <coughs> ไม้เต็งข้างในแข็งเพิ่มความแข็งแรงครับใส่ยางใส่ยังไงได้ โอเคครับผมขอบคุณครับ